ข่าวใหญ่สำหรับสาวก Apple เตรียมตัวพบกับ iPhone Air 2 ที่มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ แต่ยังคงความบางเบาอันเป็นเอกลักษณ์ ข้อมูลล่าสุดจาก Digital Chat Station บน Weibo เผยว่า Apple กำลังซุ่มพัฒนา iPhone Air รุ่นที่ 2 อย่างต่อเนื่อง อะไรคือสิ่งที่น่าสนใจ iPhone Air 2 จะยังคงมาพร้อมดีไซน์บางเฉียบ และน้ำหนักเบา ซึ่งเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ Super Retina HD ขนาด 6.5 นิ้วที่คมชัด พร้อมอัตรา refresh 120 Hz เพื่อการแสดงผลที่ลื่นไหล และยังคงมี Face ID สำหรับการปลดล็อกเครื่อง และรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือการอัปเกรดกล้องหลัง iPhone Air 2 จะมาพร้อมกล้องหลังคู่ ซึ่งคาดว่าจะเป็นกล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล และกล้อง Ultrawide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล Digital Chat Station ยังได้เผยภาพ render ที่ไม่เป็นทางการเพื่อให้เห็นภาพรวมของดีไซน์ iPhone Air 2 ที่มีกำหนดเปิดตัวในปี 2026 ย้อนรอย iPhone Air รุ่นแรก เปิดตัวเมื่อเดือนกันยายน 2025 ซึ่งมีการปรับปรุงโครงสร้างภายในเครื่องใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ตัวเครื่องบางเฉียบเพียง 5.6 มิลลิเมตร ด้วยการย้ายฮาร์ดแวร์ต่างๆ ไปไว้ในโมดูลกล้องหลังขนาดใหญ่ ทำให้มีพื้นที่จำกัดสำหรับกล้องหลังเพียงตัวเดียว กล้องหลังของ iPhone Air รุ่นแรกมีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รองรับการซูม 2 เท่า แต่ไม่รองรับการถ่ายภาพมุมกว้างแบบ Ultrawide คำถามที่น่าสนใจ กล้องหลังคู่ของ iPhone Air 2 จะสามารถบันทึกวิดีโอแบบ Spatial ได้เหมือนกับ iPhone 17 รุ่นมาตรฐานหรือไม่ Apple จะจัดการกับพื้นที่ภายในโมดูลกล้องหลังอย่างไรเพื่อให้สามารถติดตั้งกล้องคู่ได้ ชิปเซ็ตใหม่ มีข่าวลือว่า iPhone 18 Series จะใช้ชิปเซ็ต A20 และ A20 Pro ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่ iPhone Air 2 จะได้ใช้ชิปเซ็ต A20 Pro ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และประหยัดพลังงานมากขึ้น เตรียมพบกับนอกจาก iPhone Air 2 และ iPhone 18 Series iPhone 18 รุ่น มาตรฐาน iPhone 18 Pro และ iPhone 18 Pro Max ที่จะเปิดตัวปลายปี 2026 แล้ว Apple ยังมีแผนเปิดตัวสมาร์ทโฟนพับได้รุ่นแรก และอาจมี iPhone 18e ราคาประหยัดในต้นปี 2027 อีกด้วย คุณคิดเห็นอย่างไร คุณตื่นเต้นกับการอัปเกรดกล้องหลังของ iPhone Air 2 หรือไม่ คิดว่า Apple จะสามารถทำอะไรได้อีกบ้างในรุ่นนี้ มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย